เอาละครับก็กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Fishing Planet เหมือนเดิมนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาไล่ทำภารกิจกันต่อในสายล่างนะ เป็นภารกิจฮาโลวีนนะครับ ภารกิจ Frankenfish โอเคพอหลังจากที่เราทำภารกิจ Get the Book เสร็จไปนะครับ ภารกิจแยกย่อยแตกออกมาอยู่ 2 ภารกิจนะครับ ก็คือ Poison of Summoning นะครับ แล้วก็ Scary Kayak 2 อันนะครับ แต่ใน Poison Summoning เนี่ยมีภารกิจเล็กให้ทำอีกประมาณ 7 ภารกิจนะครับแล้วเราจะเริ่มไล่ทำที่ภารกิจนี้นะครับ Bunch of Mandrake Root นะ เป็นโสม Mandrake นะครับ โอเครับภารกิจให้เรียบร้อย เขาให้ไปที่ Falcon Lake ตอนกลางคืน จัดไป โอเคครับ พอเรามาถึงบ่อแล้วเนี่ย เราก็ปรับเวลาให้เป็นกลางคืนนะครับ เขาบอกว่า go to the Falcon in the midnight นะครับ midnight ก็คือเที่ยงคืนนะครับ ใส่ตอนเที่ยงคืนตรงนะ โอเค เที่ยงคืนตรงละ เสร็จปุ๊บเราก็จะหาต้นแมนเดรกกัน ต้นแมนเดรกเป็นโสมชนิดหนึ่งนะ หากใครเคยดูแฮร์รี่พอตเตอร์ก็จะรู้นะครับ หน้าตามันเป็นยังไง
Your mandrake firmly, you pull it sharply up out of the pot.
เป็นโสมชนิดหนึ่งที่อยู่ในโลกเวทมนต์นะ น่าจะไม่มีอยู่จริงนะครับ ไม่มีแน่ๆแหละว่า พูดเป็นเล่นไป โสมมันจะงอแงนะ มันจะกรีดได้ครับ ในหนังอะนะ โอเค เราจะต้องเอาหัวไถหาแบบนี้แหละครับ ถ้าเจอแล้วมันจะขึ้นให้เราเก็บนะ โสมอะ พยายามเช็คให้ละเอียดนะครับ ทุกซอกทุกมุมนะ ก้มไปก้มมาจะเมาเอาแล้วเนี่ย จุดสังเกตของโสมแมนเดรกแทบจะไม่มีเลยนะครับ จุดสังเกตไม่ได้มีแสงสีอะไรให้เราสังเกตได้มากขนาดนั้นนะ อาจจะมีนิดหน่อยหรือเปล่า เดี๋ยวเราดูก่อน นี่ไง เจอแล้ว ไม่มีจุดสังเกตอะไรเลยจริงๆ จนกว่าเราจะหันหน้ามาเจอแบบเนี้ย ปุ๊บ มาถึงจะขึ้นให้เราเก็บนะครับ กด E เก็บ นั่นไง มีเสียงร้องด้วย มันเด็กรูท เอาเก็บไป หนึ่งตัวหนึ่งตัวหรือหนึ่งต้นดี มันอาจจะอยู่ใกล้ๆกันหรือเปล่า นี่ไง เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนเห็นแสงเหมือนผุดๆๆเหมือนฟองน้ำผุดขึ้นมาจากดิน ใช่ปะเก็บเร็วไปหน่อย ไม่ทันได้ดูเมื่อกี้ นี่ไง อ๋อ นี่ไงครับ จุดสังเกต โอ้โห อย่าเรียกว่าจุดสังเกตเลยแค่เนี้ย เห็นปะ เป็นแสงลอยขึ้นแค่เนี้ย โอเค ครบ3ตัวแล้ว เหลืออีก6ตัว นี่ปะ โอเค มาแล้ว มองเห็นอยู่แวบๆเมื่อกี้ เห็นแสงลอยขึ้น ร้องเป็นไก่เลย แต่เรียกว่าจุดสังเกตก็ไม่ได้มองยาก เอาหน้าถ่ายๆดูเอาครับ ใช่ก็ใช่นี่ไง ค่อยๆเอาหน้าถ่ายดู อุ้ย ไอ้เหี้ย ขนลุก ตกใจ ก้มไปก้มมาเจอ นี่ โอเคครบแล้วอีก3ต้นเหลืออีก3ต้นครับ3ต้นสุดท้ายน่าจะอยู่ตรงจุดเช่าเรือละ เริ่มหาตรงจุดเช่าเรือกัน นี่ไงครับต้นแรก อุ้ยอย่างไว ปุ๊บไถอุ้ยแวบๆใช่ปะ อะไรแวบๆเมื่อกี้ ดอกไม้เหรอ นี่ไงครับ เห็นแสงไหมไหนว่าแสงอะ โอ้นี่ไงแสงอยู่นี่ โอเคเหลืออีกต้นหนึ่ง นี่ไงนี่ไง นี่มันหลุมศพไม่ใช่เหรออ๋อนี่อยู่ข้างหลุมศพ โอเคครับผมครบแล้ว3อัน ได้เงินมา 6,660 3เหรียญทอง โอเครับไป เอาล่ะครับภารกิจหาต้นโสมแมนเดรกก็เสร็จแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีทุกคนครับ